เอาสวัสดีครับ
สวัสดี ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ผมแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับ
ผมแจ็คกี้ผีเจาะปากครับผม
ผมก๊อตธนาดอนครับ
ครับผมมื้อนี้ให้ทีมงานเอ่อพระเอกกับตลกนะน้องชาย
ครับ
มาซอยเอาของขึ้นเอาพี่น้องครับผมเอาเพราะว่าเป็นการใช้ว่ากับจวดจ้า
จวดจวนสิบ่แล้ว
จวดไปย้ำ
พี่น้อง
เริ่มไปถ่ายด้วยเราเริ่มมา
เออใช้เราสิเอาเอางานไปแล้วสวยมากับแบกไปใช่เอาไม่สิเว้ยใจลายแกแม่
ไอ้แม่ต้อง
เรากลับกล้องซะก่อน
ครับครับว่างั้นย่างไปได้ทำคุณล้น
มันกลับกล้องยังไงล่ะ
โอ้ยนี่มันเปลือกครับเนาะ
เอามันไม่ใช่รูปแล้วมันไปใส่กันอะไรสิ
มาสุดท้ายมันกลับกล้องนี่พี่น้องเอ้ย
มันกดสต็อปซะก่อนบ่
นี่เฮ็ดจังไหนเนาะพี่น้องมัน
เอามางานมากดสต็อปซะก่อน
เดี๋ยวสต็อป
เอาเอากดหนึ่งมั้ย